สามเหรียญเพื่อที่จะดูไดโนเสาร์ร้องนะครับอ้าวกลัวซะแล้ว กลัวซะแล้วครับ กลัวอ้าววิ่งวิ่งแล้วครับ ปันหยอดแล้วครับหนึ่งเหรียญครับ เอาหยอดอีกแล้วลูกเร็วๆ สองเหรียญแล้วครับ สามเหรียญแล้วครับโอ้โห สามนาทีนะครับ ปันออกมาดูเลยปุ๊บ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับมานี่เลย อ่ะตรงร่มตรงร่มมัน นี่อยู่ตรงนี้ อ่า เอาแล้วครับ ได้ผลแล้วครับ มีน้ำตก ไดโนเสาร์ร้องได้ครับ ส่วนตัวอื่นไม่ขยับนะครับเมื่อก่อนจะมีตัวอีกสองตัวข้างโน้นขยับ ตัวสีฟ้านะครับขยับแต่ไม่ขยับ เมื่อก่อนจะมีทางฝั่งโน้นด้วยที่เป็นสไปโนซอรัสเนี่ยก็ขยับขยับเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ไม่ขยับแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเหลือตัวเดียวแล้วครับที่ขยับได้นะครับ ร้องแล้วร้องลั่น ใช่ไหมพี่ปัน เอา เห็นไหมมีน้ำตกด้วย ไดโนเสาร์ร้อง มีโยกด้วย